โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับเกม Idle Hero EP ที่ 2สำหรับการผ่านบทหรือ การ ทำ quest ของบทต่างๆก็ต่อจาก EP ที่แล้วเลย ก็คือเราถึงที่บทที่ 4 ใช่ไหม รับของกัน โอเค quest ที่ 4 เคลียร์ก็คือรับเหลือ quest สุดท้ายคือรับทองไปละแต่ผมยังไม่ได้รับ มา quest ที่ 5ไม่ใช่ quest ดิบทที่ 5 quest ที่ 2ที่ผมทำเสร็จก็คืออัปเกรดฮีโร่1เป็นเลเวล60คืออัพเผื่อไว้แล้วล่ะ ก็อันแรกคือสร้างฮีโร่5ดาวจำนวน1ตัว แล้วผ่าน วงเวทแห่ง อะไร อ๋อ คือเก็บมอนคือทำมอน5ดาวอันนี้นะแป๊บหนึ่ง ให้ไม่มีมอนด้วย ไม่ค่อยมีมอนอันนี้ซื้อสินค้า3ครั้งซื้อไป โอเคอันนี้คือสร้างอุปกรณ์1ชิ้น ในโรงตีเหล็ก ช่างโอเค มันใช่หลอมหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะโอเคเหมือนกันนะหลอม เราต้องหามอน4ดาว เพื่อทำเป็นมอน5ดาว เราต้องหามอน4ดาวเยอะๆฮะโอเค โอเค รับก่อนนะรับก่อน โอเคมา ไป สร้างมอน นี่ มอน5ดาว มาเรียบร้อยสร้างมอนแล้วนะโอเคเนี่ย แค่เนี้ยจบผ่าน ไปบทต่อไป ก็ไปเร็วๆหน่อยนะ เคลียร์ด่าน อันนี้คือเคลียร์ด่าน 3/15 เคลียร์ไปแล้ว อันนี้คือมีเพื่อนคือ ต้องหาเพื่อนในห้องแชทนะก็คือเนี่ย คือกดเพิ่มเพื่อนไปบอกเพื่อน อย่างนี้ไป บวกเพื่อนไป บวกไว้เยอะๆเลยเผื่อเขาไม่รับอะไรประมาณนี้ กดเพิ่มไป นี่ รับโอเค ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะมีเพื่อน อันนี้ก็กด โอเค ได้หรือเปล่าวะ ก็ต้องรอนะquest นี้ก็ต้องรอนะ ขอเป็นหนึ่งนะ มีแต่คนเลเวลเยอะว่ะ ไปสิครับรออะไร โอเค มา ตีหลีกเลย มาตีหลีกกัน ก็ตี3ครั้งกดข้ามอย่างเงี้ยไม่ลีลาไม่เสียเวลาดีกว่า ใน3ครั้งก็กดไป โอเค โอเค ครบละ ครบ3ครั้ง โอเค กลับ โอเค quest ผ่าน เคลียร์เหลือแค่ quest เดียวคือ add เพื่อน เหลืออีก2คน add ไป add เพื่อนไป add เพื่อนไป ก็แค่พิมพ์ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้ ก็จะได้ครบทั้ง5คน ตอนนี้ก็ เหลืออีก2คน รอ กิวยังไม่มีเกรดนี่เป็นเกรดข้ามมิติ
เราต้องมีกิวถึงจะไปได้อ๋อตอนนี้รับ add นี่ ก็มีคนให้เรา add เหมือนกันนะเราก็ add ไป ตอนนี้มี4คนแล้ว ตอนนี้มี4คนแล้วเหลือแค่คนเดียวขาดแค่คนเดียว รับหน่อยเฮ้ยใครที่อยู่ในแชทเนี่ยรับหน่อย ฮัลโหล รับหน่อย เร็วแค่คนเดียวเองเหลือคนเดียวเอง ไปส่งอีกรอบอีกแค่คนเดียวขอร้องละรับเถอะใครก็ได้จังหวะนี้เหลือแค่คนเดียวแหละ ไม่ค่อยมีคน on เลย รับข่อยเน่สูรับข่อยเน่ quest จะได้ผ่านฮัลโหล โอ้โหไม่สนใจอะไรอะไรอะไรโคตรอะไรเนี่ยเบอร์หรืออะไรเนี่ย สั่งมันก่อน รับหน่อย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  ใครก็ได้อยู่นี่รับไปดีโอ้โหไม่มีใครรับเลยอ่ะ โอ้จะงกกันไปไหนเนี่ย แค่รับเป็นเพื่อนเอง ขาดแค่คนเดียวขาดแค่คนเดียวจริงๆนะเนี่ย นี่โอเค เราก็ลืมเลยว่าเราสามารถมารับคำขอจาก
ตรงนี้ได้ โอเค แค่นี้ก็ครบแล้ว ไป ผ่านบทที่เท่าไหร่บทที่6ใช่ไหม <coughs> ไปต่อบทที่7บทที่7 quest ที่ quest ที่1คือเข้าร่วมหรือสร้างกิลเข้าร่วมหรือสร้างกิลได้ เรา กดไปเพื่อมีคนรับ <coughs> เข้ากิลไหนก็ได้ถ้าไม่มีก็สร้างกิลเองอ่ะ อันนี้คืออัปเกรดอะไรอ่ะ quest ที่2คืออัปเกรดฮีโร่1เป็นเลเวล100อ่ะ ไปฮะ รออะไรเลเวล100ไม่พอ ไม่พอวะเม็ดก๋วยจี้สีม่วงไม่พออันเซิร์นอันเซิร์น1ครั้ง จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะ โอเคผ่านอันนี้คือ ทำ damage ต่อบอส อ่ะดูทรงแล้วน่าจะไม่มีใครรับกิวละสร้างแม่มเลย500เพชรไม่เอาไม่เพชรก็เหลือนี่เพชร ใช้เท่าไหร่วะ สร้างกิว500นี่ใช่ป่ะ500อ๋อลืมใส่ซื่อแล้วก็กิว กิว Triple D นี่ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรตั้งชื่อนี้ไว้เอากวางไว้แล้วกัน แควนกวงไม่ได้ มีคนใส่ชื่อแล้วโอ้โห ไอ้ ใครตั้งชื่อเนี่ยเอา XD ไป ง่ายๆอะไรก็เอาเถอะมาเร็วเร็ว มีคนใส่ชื่อไปแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ได้ เรียบร้อยแควนอะไรไม่รู้ โอเคไปทำ damage ต่อบอส ตีบอส มาตีบอสกัน ไป ก็การตีบอสก็ ปล่อยตีไปเรื่อยๆกด skip ได้เวล70ถึงสามารถ skip ได้ ใช่ไหมต้องมีระดับ70แหม โอ้โห เหมือนเอาเรามาเป็นกระสอบทรายมากกว่า เอาเหอะตีไปตีไปเรื่อยๆ โอ้ damage แทบไม่เข้าเลยดูดี damage แทบไม่มีเลยอ่ะเหมือนเอามอนมาฆ่า ก็รอต่อไป ทำไมมัน skip ไม่ได้วะ อยากจะ skip เหลือเกิน แล้วมอนเราแม่งเสือกนานตายด้วยนะ รีบจบเฮ้อ โอเค damage เท่าไหร่อะ damage 100K เหรอ โอเคผ่าน เข้าร่วมกิลหรือสร้างกิลโอเคผ่านเคลียร์เหลือแค่อัพมอนเป็นเลเวล100คือเม็ดโกจี้สีเขียวไม่พอไม่ใช่สีเขียวแต่สีม่วงอ่ะงั้นเราไปที่ตลาด ลงไอ้ไม่ใช่ลงเตรียมดิตลาด โอเคเม็ดโกจี้สีม่วงอันนี้นี่ ไป500พอไหมอ่ะใส่เพชรเพิ่ม โอเคมา น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคพอแล้ว1,000เหลืออีก600อีก โอเคอัพไปเลเวล100โอเค เคลียร์ โอเค quest บทที่7ของเราเคลียร์ไปต่อบทต่อไป บทที่8 quest สุดท้ายเคลียร์ ด่านที่ 4.15 ใช่ไหม โอเคเราผ่านละ ตอนนี้เราอยู่อะไรอ่ะอ๋อ 5/10 5/20 โอเค คือด่าน 4/15 เราผ่านมาแล้วอ่ะ เคลียร์เรื่อง50หอคอย โอ้โหเราต้องตีไปถึงหอคอยที่50เลยนะ ไปสวัสดีครับ กดรัวๆเลยกดรัวๆเลย กดรัวๆไปเลยกดรัวๆไปเลย ตอนนี้เรายังสามารถตีมอนแบบ easy easy ได้อยู่ เพราะว่ามันยังเป็นมอนเริ่มต้นโอเค เดี๋ยวดูก่อน โอเคสั้น45 46 47 48 49 50โอเค โอเคครบ ยังเหี่ยวต้องผ่านเหรอ โอเคไป ตุ้มโอเคจบ โอเคเคลียร์แล้วก็อัปเกรด เทคโนโลยี1รายการเป็นเลเวล10ก็คือต้องมาที่กิวแล้วก็กดมาที่เทคโนโลยี อัพให้ถึงเลเวล10โอเคเลเวล10แล้ว เคลียร์ต่อไปทำอะไรทำภารกิจร่วมร้านเหล้า ทำภารกิจร้านเหล้าระดับ4ดาว ขึ้นไปเป็นจำนวน1ครั้ง ไป นี่ต้อง auto ไป โอ้ทำด่วนโอเค มันไม่พอด้วย คือระดับ4ขั้น4ขึ้นไปก็คือนี่นะอันนี้ คือเลข4อ่ะ คือจำนวน quest ที่เราต้องทำให้ผ่านโอเคอันเซิร์น แล้วก็เราได้มอนตัวจะเล่นมาแล้ว มอนที่ควรปั้นสุดๆเลยคือนี่เจ้านกตัวนี้ ตัวนี้เลย อัตราติด critical แบบเยอะแบบเยอะเชี่ยๆเลยอ่ะเป็นมอนที่แบบดีอ่ะดีดีแบบดีดีจัดๆพูดนี้ก็ได้ ก็ถ้าใครได้ตัวเดียว ตัวนกเมื่อกี้มานะคือเล่นเล่นเลยนะเล่นปั้นเล่นเลย แป๊บนึงนะขออัพมอนอะไรก่อน โอเค โอ้ไม่พออ่ะ โอเค เดี๋ยวเนี่ยนี่มอนตัวนี้นะ มอนตัวนี้คือแบบปั้นเล่นเลยต้องปั้นเล่นเลยอัพดาวแบบ อัดแบบใส่ทุกอย่างอ่ะแนะนำให้ใส่ทุกอย่างเพื่อปั้นตัวนี้อ่ะมันเป็นตัว the แบกของ ID เริ่มต้นเลยของทุกๆ ID อ่ะส่วนมากคนเขาก็เอาตัวนี้แหละที่เป็นตัวหลักในการเล่น โอเคมา สุ่มกาซาเพื่อเราจะเอามอนไปทำ quest ร้านเหล้า ขาดไปหนึ่งอันใส่เพชรซื้อเลยแล้วกันตูม ระดับ5ดาวไม่ออก so sad ปะ มาลงเตรียมร้านเหล้า โอเคเดี๋ยวส่งด่วน โอเค ยังเหลือ quest เดียวเอาเป็นว่า สั่งแม่งแล้วกัน มา ก็เพื่อเป็นความเร็วคือใส่เพชร เพิ่มความเร็วในการทำ quest ของเราคือใช้เพชรเลยแก้ปัญหา โอเค จบผ่าน quest ที่ 8 ก็เอาเป็นว่า quest ที่ 8 จบไว้แค่นี้ จบ quest EP นี้ EP ที่ 2จบไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวต่อ EP ที่ 3 ในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะกดไลค์ให้ถึง 5 ไลค์หน่อย เป็นกำลังใจให้ แบบกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆออกมาก็เอาเป็นว่าจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ bye.